ผู้ใดที่มักแต่งรถซิ่งกันแน่นะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนี่แหละค่ะ เวลาเพิ่นไปซื้อรถมาแล้ว ออกรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว บัดทีนี้ทางศูนย์เพิ่นออกมาให้ โอ้ ออกมาแล้วมันบ่เท่ มันบ่แบบว่าสาวๆบ่มอง ก็ต้องมีการไปดัดแปลงโดยเฉพาะเรื่องของท่อนะคะ ท่อนี่คือถ้ามันบ่ดังแฮงก็บ่พอใจปานใด เพราะว่าโลกไม่จำเพิ่นว่าเด้ เพิ่นก็ไปเฮ็ดท่อให้มันเสียงดังขึ้นนะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่แต่งรถซิ่งฟังทางนี้ เพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจบุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นเปิดเกมรุกเลยนะคะ เพิ่นลุยตรวจสิ่งผิดกฎหมาย เพิ่นเฮ็ดประวัติเรื่องของรถ และก็รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งท่อดัง ดัดแปลงสภาพมาใส่นะคะ และก็มีการร่วมโตกันแข่งรถในทาง เพิ่นสนองนโยบายโครงการนั่นก็คือเปิดโรงเรียนเปิดโรงรถนะคะ เพิ่นจัดอยู่ที่อำเภอประโคนชัยนั่นเอง โดยทางพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นก็ไปพร้อมด้วยนายไพบูลย์ฤกษ์ดีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัยพร้อมกับกำลังตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามกว่า 20 นายนะคะ ร่วมกับอาจารย์ฝ่ายปกครองวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย เปิดปฏิบัติการตรวจสอบรถจักรยานยนต์แต่งสิ่งและก็ดัดแปลงสภาพ ในโครงการเปิดโรงเรียน เปิดโรงรถที่บริเวณสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนักศึกษานะคะ ภายในวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะเป็นการป้องปรามนะคะ กลุ่มนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นเยาวชน ไปร่วมโตกันแข่งรถในถนน และก็การพกพาอาวุธสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรม เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน รวมทั้งการพกพาอาวุธและก็สิ่งผิดกฎหมายของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ โดยได้มีการตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ เพิ่นตรวจทุกคันเลยนะคะ ที่จอดอยู่ภายในบริเวณสถานที่จอดรถของวิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย ซึ่งก็มีจำนวนกว่า 200 คัน เพิ่นก็พบรถจักรยานยนต์มีการแต่งสิ่งนะคะ
ค่ะ
ดัดแปลงสภาพแล้วก็แต่งท่อให้มันเสียงดังจำนวน 29 คันนะคะ เพิ่นก็มีการเฮ็ดประวัติของนักเรียนนักศึกษาเจ้าของรถพร้อมทั้งมีการดำเนินการกล่าวเตือน และก็สั่งให้ไปดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนสภาพนะคะให้คงเดิมให้ถูกต้องตามกฎหมายกำหนด หากมีการตรวจสอบพบว่าบ่มีการดำเนินการแก้ไข ก็จะมีการติดตามและก็ทำการจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งเบื้องต้นเจ้าของรถทั้ง 29 คัน ซึ่งก็เป็นน้องๆนักศึกษา เพิ่นก็รับปากเด้เพิ่นรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินการแก้ไขปรับปรุงให้มันถูกต้องตามกฎหมายเหมือนสภาพเดิมที่ถอยออกมาใหม่เลยเพิ่นว่านะคะ